สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Full Mag นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็คือชื่อ Full Mag เหมือนกันนะครับก็มีไว้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายสอบถามข้อมูลกันนะครับ แล้วก็เมื่อประมาณสักสิบวันที่ผ่านมานะครับผมเองก็ได้ทำคลิปที่ นำเจ้าวีนอลนะครับ แบบนี้นะครับ ไปขัดกับปืน ที่เป็นสแตนเลสนะครับขัดกับลำกล้องที่เป็นสแตนเลสนะครับก็คือปืนคิมเบอร์นะฮะคิมเบอร์สแตนเลส Target ทูนะครับ ซึ่งปรากฏว่าเจ้าสนิมนั้นก็ หลุดออกไปได้นะครับ แล้วก็ ในท้ายคลิปนะครับก็ยังพูดว่าจะลองขัดกับส่วนที่เป็นฮาร์ดโครมดูนะครับ ก็ มีปืนอยู่กระบอกนึงนะครับก็คือปืน CZ กระบอกนี้นะครับ ซึ่งโดยธรรมชาติของปืนกระบอกนี้แล้วนะครับก็จะเป็นเหล็กรมดำทั้งกระบอกนะครับ magazine ก็เป็นเหล็กรมดำนะครับแต่ผมได้นำมาชุบโครเมียมนะครับโครเมียมกับฮาร์ดโครมไม่ต่างกันนะครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่เจ้าปืนรุ่นนี้นะครับ ชุบฮาร์ดโครมมาจากโรงงานนะครับ จะชุบจากโรงงานหรือชุบจากไทยผมก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็อนุมานไว้ว่าชุบฮาร์ดโครมมาจากโรงงานนะครับ ก็คือในส่วนของลำกล้องนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าในส่วนของลำกล้องครับจะมี สนิมเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ เห็นไหมครับ ปืนกระบอกนี้เคลียร์กระสุนแล้วนะครับก่อนถ่ายทำนี่ผมได้ทำการเคลียร์กระสุนแล้วนะครับ ส่วนของลำกล้องนะครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆจะเห็น สนิมนะฮะ นี่ฮะเป็นรอยกระดำกระด่างนะครับ สนิมที่มันขึ้นแล้วนะครับแต่ยังไม่กินเนื้อนะครับ ขึ้นผิวแล้วนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเจ้า วีนอลแบบนี้นะครับจะสามารถกำจัดรอยสนิมนะครับ ที่ขึ้นบริเวณของส่วนลำกล้องนะครับที่ทำการชุบฮาร์ดโครมมานะครับ ส่วน เพื่อนๆที่สอบถามเข้ามานะครับว่าปืนรมดำนะครับ ใช้วีนอลขัดเช็ดถูได้ไหมนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่า ไม่ควรทำนะครับเพราะว่าการที่จะใช้วีนอลขัดนะครับเป็นการขัดเอาผิวส่วนนอกนะครับของของตัวปืนนะครับที่เป็นรมดำนั้นก็ผมว่าอันตรายนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าฮาร์ดโครมที่อยู่บนลำกล้องนะฮะ ถ้าโดนวีนอล นะฮะ โดนวีนอลทางไปแล้วนะครับสนิมที่เคยปรากฏตามลำกล้องจะอยู่หรือเปล่านะไปดูกันเลยนะครับ มาแล้วครับ ผมว่าก็มีสนิมขึ้นนะครับฮาร์ดโครมเป็นสิ่งที่สนิมขึ้นได้นะครับ ซึ่งต่างจากโครเมียมนะครับโครเมียมนั้นเป็นการพอก ชั้นผิวขึ้นไปนะครับจะเอาความหนากี่ไมครอนก็แล้วแต่ความต้องการของผู้ทำนะครับ แต่ฮาร์ดโครมมันเป็นเหมือนการไปเปลี่ยนโมเลกุลของชั้นผิวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฮาร์ดโครมสนิมขึ้นได้นะครับแต่ฮาร์ดโครม ไม่หลุดลอกเป็นแผ่นเหมือนกับโครเมียมนะครับก็ ความแตกต่างกันก็จะมีให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับทีนี้เรามาลองดูกันเลยนะครับว่าเจ้าวีนอน จะเอาอยู่ไหมนะ <laughs> วีนอนกับกระดาษทิชชู่นะครับก็เอาเลยนะครับ ลองดูเลยนะครับว่าเจ้าวีนอนจะเอาออกไหมนะครับผมจะไม่ทิ้งให้แห้งนะครับผมจะทาแล้วก็ จะปล่อยไว้สัก ไม่กี่นาทีนะฮะแล้วก็จะ ขัดออกเช็ดออกเลยนะครับ นี่ส่วนปลายลำกล้องก็เห็นมีหลายเจ้านะครับที่แซดนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับทาเลยนะฮะ ทาในส่วนที่เป็นสนิมนะฮะนี่ฮะ โคนลำกล้องนะครับก็เป็นรอยด่างๆนะฮะ ทาครับทาครับ ทาหมดเลยนะฮะลำกล้องซีแซดนะฮะผมทาหมดเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ เป็นการ เอาเศษสนิมเล็กๆน้อยๆออกด้วยนะครับ ส่วนที่เป็นสันรังเพลิงนะครับ ซึ่ง สนิมก็เป็นเรื่องที่กวนใจจริงๆนะฮะบางทีก็รำคาญกันนะฮะ บางทีผมจะนำไปชุบใหม่เหมือนกันนะผมคิดในใจผม ปืนกระบอกนี้ผมก็ใช้มาสิบปีนะสิบ สิบปีก็มันก็ยังไม่มีสนิมขึ้นนะฮะก็ยังแบบ ก็ถือว่าซีแซดเข้ารมดำมาดีพอสมควรนะครับก็ไม่ทำสนิมขึ้นได้นะครับ แต่ส่วน อยากจะทำฮาร์ดโครมใหม่ก็คิดชั่งใจอยู่นะครับ ก็เสียดายผิวเก่านะฮะ ก็เลยไม่อยากจะทำนะฮะก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ เว้นแต่ว่าสนิมมันขึ้นจนสุดจะเยียวยานะทำแน่นอนถ้าอย่างนั้นนะฮะ นี่เลยนะฮะ ฮาร์ดโครมนะฮะโดนกับวีนอนนะครับเอาละ ทีนี้ลองดูสินะครับ ก็ดำแล้วนะฮะแค่นี้ก็ดำแล้วนะฮะเฮ้ยออกนะครับ สมมติว่าออกนะฮะอย่างนี้นะฮะ สำหรับปืนเพื่อนๆนะครับที่ ที่ทำฮาร์ดโครมมานะครับ ในส่วนของลำกล้องอย่างเช่นของผมนะครับ ก็ ลองลองใช้วิธีนี้ดูก็ได้นะครับ อืม อ๋อออกเหมือนกันนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็สิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับก็คือนำไปล้างด้วยน้ำมันนะครับหรือน้ำยาอเนกประสงค์นะครับ หรือน้ำมันในการล้างปืนนะครับก็ ออกเหมือนกันนะครับไม่ออกมากก็ออกน้อยงานนี้ครับ <laughs> ก็ยังดีกว่าที่จะปล่อยให้สนิมขึ้นแบบรำคาญใจนะครับ ออกเหมือนกันนะครับ ลำกล้องเป็นส่วนที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าลำกล้อง พังสลายไปนะฮะก็วุ่นวายนะฮะ <laughs> จะเรื่องจะทำเรื่องซื้อใหม่ก็ยากเหลือเกินนะฮะ ลำกล้องเป็นส่วนควบสำคัญนะครับ เพื่อนๆว่ามันออกไหมฮะ ผมว่าออกนะครับ รอย ด่างๆที่เคยมีตาม ช่องคลายปลอกนี้นะฮะ ขออีกทีนะฮะเพื่อความมั่นใจนะครับเพื่อนๆท่านอื่นที่ยังไม่เคยทำนะฮะก็ อาจจะนำวิธีนี้ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับจากเพื่อนๆที่เคยทำแล้วนะครับส่ง ข้อมูลเข้ามานะพูดคุยกันได้นะครับ หรือถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และใช่ผมทดลองทำอะไรก็จะลองว่ากันมาอีกทีนึงฮะ <laughs> ส่วนของที่เป็นฮาร์ดโครมอย่างนี้นะผมผมมองว่า มันจะไม่ลอกนะฮะ ถ้าเราเอาวีนอลไปขัดมันจะไม่ลอกนะครับแต่ส่วนที่เป็นโครเมียมอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดเอาวีนอลไปขัดผมเกรงว่าอาจจะ ลอกๆผิวลอกออกมานะครับ ผมว่าออกนะครับเนี่ยฮะ ออกนะครับ มือผมยังดำเลยฮะ แล้วเมื่อขัดแล้วนะครับผมก็จะดู ดูผลในภายหลังนะครับว่ามันจะขึ้นอีกไหมสนิมนะครับเพราะเคยทำกับปืน ลำกล้องปืนที่เป็นสแตนเลสนะครับ ก็ดูผลแล้วก็มันก็ไม่ขึ้นนะครับ สำหรับปืนที่เป็นสแตนเลสทั้งกระบอกนะครับผม ยังไม่แนะนำให้ใช้วีนอลขัดทั้งกระบอกนะครับผม กลัวว่าเจ้าวีนอลนี่จะทำให้ผิวนั้นเสียนะฮะเสียผิวนะฮะเสีย เสียเหลี่ยมผิวนะฮะก็ ยังไม่แนะนำให้ใครขัดนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆสอบถามให้ผมเข้ามาเหมือนกันนะให้ผมขัดให้ดูนะเอาปืนสแตนเลสทั้งกระบอกขัดนะฮะ <laughs> ผมก็ พูดตามตรงนะยังไม่กล้าทำในขนาดนั้นนะครับ ก็ขัดเฉพาะในส่วนของลำกล้องของอย่างปืนของ ทิมเบอร์ผมนะครับ ออกเหมือนกันนะฮะ ออกครับออกครับเพื่อนๆครับ เป็นการทดลองแบบบ้านๆง่ายๆนะครับ <laughs> แต่ก็ได้ประโยชน์นะฮะ สำหรับปืนใช้งานอย่างทั่วๆไปนะครับ นี่แหละครับปืนเหล็กมันก็ คู่กันกับสนิมนะฮะ แต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับปืนจะเป็นเหล็กเป็นอลลอยนะฮะแม้แต่เป็นปืนที่เป็นโครงร่างโพลิเมอร์ก็ยังมีส่วนของเหล็กเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหล็กยังจำเป็น ที่จะต้องมีในส่วนประกอบของปืนต่อไปนะฮะ ยังไม่เคยเห็นมีใครใช้ลำกล้องที่ทำด้วยโพลิเมอร์นะฮะ ออกเหมือนกันนะครับ ออกครับออกครับเพื่อนๆครับส่วนเพื่อนๆนะครับที่จะนำวิธีนี้ไปใช้นะครับก็ นำไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืม บอกผลลัพธ์นะฮะกับผมด้วยนะครับทางคอมเมนต์นะครับว่ามันดีไหมตามที่ผมว่านะฮะดีจริงไหมนะฮะ ออกเหมือนกันนะฮะผมว่าออกเลยนะครับ ลำกล้องเริ่มใสเงาแล้วฮะ ออกครับออกครับ ผมว่าออกนะครับ อย่างน้อยก็ไม่กระดังมาด่างเหมือนแต่ก่อนครับใช้ได้ครับ แล้วก็อย่าลืมเอาไปล้างด้วยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็นำมากลับมาประกอบเข้าตัวปืนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้อง ทำไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งในภายหลังนะครับว่าเมื่อทำแล้วนะฮะสนิมจะกลับมากวนใจอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับขอต้องขอจบการรีวิวไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต้องขอตัวไปล้างปืนก่อนนะฮะ <laughs> ยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้า จะมีอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ